สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องกระพร้อลำเลียงข้าวเปลือก และข้าวสารในโรงสีนะครับ หลายท่านบอกว่ากระพร้อก็คือกระพร้อตักข้าว จริงๆแล้ว กระพร้อเนี่ยมีสูตรนะครับ มีข้อมูล มีเคล็ดลับ คือความเร็วเชิงเส้นลำเลียงนะครับ รอบผู้เล่ แล้วก็ระยะแบร็กเก็ต การป้อนและหัวกระพร้อทุกอย่างมีองศาครับ ท่านไปดูกระพร้อที่ได้มาตรฐานตรงตามสเปค ตักข้าวแล้วไม่มีกลับหลังครับ กลับหลังนี่เสียหายมากนะครับ ตามผมมานะครับ เดี๋ยวจะพูดให้ฟังว่ากระพร้อเนี่ยจะต้องปรับปรุงอย่างไร กระพร้อที่รอบเร็วเกินไป ข้าวสารก็จะกลับหลัง ถูกเหวี่ยงไปปะทะกับหน้าผากกระพร้อ แล้วก็ตกลงมา เข้าไปในซอง ไม่ได้ออกไปข้างนอกนะครับ เข้าไปในซอง ตกลงมา ก็ถูกผู้เล่ข้างล่างบดอีกครับ คราวนี้ช้าไป ช้าแบบท่านนึกแล้วกันครับ เหมือนท่านขว้างของออกจากบุ้งกี๋ครับ ช้าไป ข้าวสารเนี่ยแทนที่จะถูกเหวี่ยงออกไป ก็ไหลลงหน้าผู้เล่นั่นแหละ ก็ลงไปในซองข้าวกลับอีก ซองข้าวขากลับนะครับ ซองข้าวขากลับ ไปโดนผู้เล่ข้างล่างบดอีก หลายท่านบอกว่าข้างล่างปัจจุบันเป็นผู้เล่ซี่แล้วครับ ถูกต้องครับ มูเล่ซี่ก็บดได้ครับ เพราะว่ามันเป็นซี่ แต่บดน้อยกว่ามูเล่เรียบหน่อยครับ อันนี้เป็นหัวใจสำคัญนะครับ ท่านไปไฟฉายส่องที่ตีนกระพร้อของท่าน แล้วดูว่าท่านมีข้าวกลับหลังไปหรือเปล่า ถ้าไม่มีนั่นคือเครื่องกระพร้อของท่านดีแล้วครับ ถูกออกแบบมาอย่างดี แต่ถ้าหากว่ามีเสียงซ่าๆ แล้วก็มีข้าวเปลือกหรือข้าวสารตกลงไปข้างล่าง ไฟฉายส่อง เปิดช่องกลางนะครับ ส่อง ถ้ามีข้าว โทรมาคุยกันครับ สวัสดีครับ เรามีสิ่งดีๆ มาฝากกันประจำครับ ขอบคุณมากครับ ยนต์ผลดี เราอยู่ใกล้ รับใช้ท่านทันท่วงที สวัสดีครับ